คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่หมื่นหลักร้อย เอาว่าเอา หลังจากที่ได้ทดลองขับมานะครับสักระยะหนึ่งแล้วก็ระยะทางไกลอยู่นะครับ ก็บอกก่อนข้อดีของ Isuzu นะครับ อันดับแรกเลยคือแน่นอนอยู่แล้ว ประหยัดน้ำมัน ช่วงล่างนุ่มนะครับผม แล้วก็ การเข้าเกียร์เปลี่ยนเกียร์เข้าได้ง่ายสบายนะครับคลัตช์นิ่มเปลี่ยนง่าย นะ แล้วพวงมาลัยก็ ไม่หนักจนเกินไป ข้อเสียก็คือ ยางที่ขอบเล็ก จะกระด้างขออภัยจะกระด้างนิดนึงนะครับ แล้วก็ แรงบิดต้นหายแต่ปลายไหลได้ดีนะครับ อันนี้ข้อเสียที่ผมเจอนะ จากที่ทดลองขับ แต่อื่นๆเนี่ย ไม่มีอะไรปกติ เพราะมันไม่ได้ทำอะไรมากมายแค่ จัดทรงใส่ล้อใหม่แค่นั้นเองนะครับ พวงมาลัยก็จะมีความหนักขึ้นจากเดิมนะครับ แล้วก็จะมีของเล่นให้ครบอยู่แล้ว Defi 6ตัวว่าบูทต่างๆนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรวิทยุเดิมๆโรงงานและคันนี้ก็วิ่งน้อยด้วยไมล์แค่ 90,000 โลเท่านั้นเองนะครับ แต่ โดยรวมแล้วก็ 100% นะครับคันนี้วัยรุ่นถูกใจแน่นอนถ้าใครหาคันนี้อยู่นะครับ อย่าช้าอย่าพลาดโอกาส เรามีคันเดียวด้วยตัว รุ่นย่อยตัวนี้นะครับ LDA นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับคุณลูกค้าสำหรับเจ้า Isuzu D-Max 1.9 LDA คันนี้นะครับได้พาไปทดลองขับ แล้วก็ รับชมภายนอกภายในกันแล้วนะครับสำหรับลูกค้านะครับออกรถภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับมี budget ให้ลูกค้า 20,000 บาทนะครับลูกค้าจะรับเป็นเงินกลับบ้านก็ได้ นะครับผมสำหรับลูกค้าเครดิตดีใช้เพียง บัตรประชาชนสำเนานะครับ4ใบแล้วก็สลิปเงินเดือนเพียง 1 ใบเท่านั้นออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายสักบาทแล้วก็ไม่ต้องจองด้วยนะครับออกได้ทั่วไทยนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าผมจะพามาชมคลิปอะไรติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ